สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดนำบทความจากคุณ account ใน ทวิตเตอร์ @LiliesNews นะคะซึ่งเขาได้นำบทความจากสำนักข่าวใหม่ในประเทศฝรั่งเศสที่ได้หยิบยกมิตรภาพที่แน่นแฟ้นของสาวๆ BLACKPINK มาแปลให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะซึ่งในบทความนี้นะคะเขาได้มีการพูดถึงน้อง LISA และพี่จีซูไว้ว่าเมื่อจีซูพี่ใหญ่วง BLACKPINK ถูกขอให้พูดภาษาอังกฤษก็เลยทำเอา LISA น้องเล็กไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว เป็นที่รู้กันว่ามิตรภาพของ BLACKPINK นั้นราวกับคนในครอบครัวสาวๆต่างก็รักแล้วก็ใกล้ชิดกันมากพวกเธอไม่ลังเลเลยที่จะพูดบอกรักกันหรือแซวกันไปมาต่อหน้าแฟนๆนับล้านเมื่อ LISA และจีซูไลฟ์สดด้วยกันพวกเธอมักเมาท์มอยพูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ Frozen 2 ไปจนถึงความรักที่มีต่อแมวและอื่นๆครั้งหนึ่งในไลฟ์สดเมื่อ Blink ขอให้จีซูพูดภาษาอังกฤษก็เลยทำเอา LISA และจีซูประหลาดใจ LISA ก็เลยได้ให้กำลังใจและสนับสนุนให้พี่ใหญ่แสดงทักษะพัฒนาการของเธอด้วยความภาคภูมิใจในตัวเองทันทีพี่เพิ่งเข้าเรียนคลาสภาษาอังกฤษไปเมื่อวานเอาเลยพี่จีซูพูดมั่นๆไปเลยแต่ที่ตลกไปกว่านั้นก็คือประโยคที่พี่จีซูเลือกที่จะพูดดูจะไม่ค่อยส่งเสริมภาพลักษณ์ของน้อง LISA สักเท่าไหร่นักพี่จีซูได้พูดออกมาว่าแปรงฟันของเธอด้วยนะคืนนี้ LISA ก็เลยหลุดหัวเราะขำก๊ากออกมาทันทีกับคำพูดของพี่จีซูแล้วก็อุทานว่าพี่ทำให้หนูดูไม่ดีเลยนะเนี่ยและพี่จีซูคนแสบก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นนะคะเธอยังเตือนให้ LISA อย่าลืมล้างหน้าในคืนนั้นอีกด้วยงานนี้ก็เลยทำเอาสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยหัวเราะกันอย่างสนุกสนานแซวกันขำๆนะคะว่าทำไมพี่จีซูไปพูดคำที่ทำให้คนเข้าใจน้อง LISA ผิดซะขนาดนั้นแต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็คือการแซวกันนั่นเองค่ะแม้ว่าพวกสาวๆจะแซวกันแรงมากแค่ไหนถึงจะมีงอนกันบ้างเล็กน้อยแต่ยังไงเนี่ยมิตรภาพของพวกเธอก็ยังเหนียวแน่นอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะหลังจากฟังจบน่ารักเนาะอยากให้สาวๆเขารักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะเพราะแอดคิดว่าความรักแล้วก็ความผูกพันที่ดีต่อกันเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมประสิทธิภาพแล้วก็การทำงานร่วมกันของสาวๆให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ยังไงเนี่ยปิดท้ายก็ต้องขอบพระคุณบทความดีๆนะคะจากคุณ Account Lily News ใน ทวิตเตอร์ ด้วยที่ยินดีให้นำมาเผยแพร่เรื่องราวดีๆของน้องลิสแล้วก็ BLACKPINK ต่อไป ใครมี ทวิตเตอร์ นะคะแล้วก็อยากอ่านบทความแปลดีๆเกี่ยวกับน้องลิสไปติดตาม Account Lily News ใน ทวิตเตอร์ กันได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดขอเอามาฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ค่ะคืนนี้ฝันดีนะคะทุกคนบ๊ายบาย